อาจารย์มีแชร์จอหน่อยอาจารย์มี ก็
เอ้ยลุงจะวัดเบรกกับผมเลยเหรอลุง
แล้วก็กด start now start now แล้วก็ record
อุ้ยเวทใหญ่100 เหรียญ
กดเลยกดเลยก่อนเลยแล้วก็ F กด F9 ทีนึง แล้วกดอีกทีนึง กด F9 อีกทีนึง แล้วกด Enter อีกทีนึง แล้วก็กด stop record แค่นั้นแหละแล้วก็ไปปรับ delay อ่ะ
ไอวินจะกินเหรียญเพชรเหรอไอวิน
ได้ไหมตอนนี้ลองใส่สักปุ่มหนึ่งลองกดดู
สร้างห้องยังค้าวัยรุ่นทั้งหลาย
ตอนนี้ลากเข้าไปดิ ลากไปแล้วลองกดดู ลองกดในเกมดูว่าได้ไหม
รอนี่ไงรอเขาเข้ามาเนี่ย
ไม่มันขึ้นยังไง มันขึ้นแล้วก็คือได้แล้วไง
ไอวินมึงแอคอะไรวินน้อง
อะไรครับพี่
ไอวินตีเบส3 เม็ดเลยอะ
สร้างไว้สร้างว่าเสียไม่ได้ครับ
1-1กับลุงแม็กพี่ น่าจะลุงแม็กอะไม่ใช่ กดแล้วก็เจอพอดีอะ
บ่นเฮียอะไรวะเนี่ย เขาบ่นเฮียอะไรวะ
พี่เตี๋ยวกี่เหรียญพี่
เออ
อันนี้ใครอ่ะมึงใครเนี่ย
ผมเองพี่ผมเองผมเอง
ATR พี่
มึงอยากโดนกี่เหรียญนะน้องมึงอยากโดนกี่เหรียญน้อง
เฮ้ยพี่ตีกดเหรียญลุงแม็กกดเหรียญ
อืม
ดัก
เออเราจะเอาเหรียญมาจากไหนไอ้แบงค์
มาพี่มีเหรียญไหมล่ะพี่มีเหรียญในตัวไหมล่ะเดี๋ยวมา trade ที่ผมมา
ไม่มีขอเลยดิ
พี่กด F11 รับไปสักเหรียญน่ะแล้ว
เฮ้ยพี่ตะกี้โดนไม้เมื่อกี้ไปเด้งเป็นกุ้งเลยนะ
เทรดเรื่อยๆ
ด้วย
รับได้ไหมพี่เซิร์ฟ
ตีพี่ผมไม่ยอมพี่ทำเป็นแบบเนี้ยพี่
ตายเหรอ
เด้งปะไอสัตว์เด้งไหมล่ะ
โอ้วันนี้มันน่าจะรับไม่ได้อะ
เอ้ยเอา
แดง
F11
อันนี้ลูกฟุกพี่ก็พอมีนะเอาจริง
ได้ไหมพี่
ไม่ได้ fail ออก fail หมดเลย
โอ้
แล้วยังไงพี่ไม่ได้ไง
พี่ให้มันให้ได้แต่มันต้องมีเหรียญมา trade พี่มัน give ไม่ได้
เอาเหรอ
ใช่มัน give ไม่ได้
แฟงมีเยอะเหรอ
อะไรอ่ะ
มีอยู่14,000อ่ะพี่
โอ้ยเหี้ยปั๊มมาเนี่ย
ไอ้แฟงมันตบหนึ่งหนึ่งเดิมพันเหรียญบ่อย
หมุนเป็นลูกข่างเลยสัตว์
ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
โอ้โห
เอ้ยมือสี่นี่มึงก็ตบคนอื่นยับแล้วดิใช่ปะ
ก็ไม่ขนาดนั้นพี่ชายผม
ไอ้เหี้ยนี่สร้างความแตกฉาน
ในทีมพี่ไม่ต้องอะไรนะพี่ตี
อ่ะแล้วมันต้องเล่นอะไรวะแฟง
เล่นมีดไม้หมัดเนี่ยพี่
แล้วกูจะหาจากไหนหนึ่งเหรียญอะ
ต้อง F11 login รับครับ daily
มันไม่ได้แล้วเนี่ย
ใช่วันนี้มันไม่ใช่วันนี้มันไม่ได้
ต้องวันที่หนึ่ง แล้วเย้พี่ตีหมุนสวยจัด แล้วดึงหน้าด้วยประเด็นคือดึงหน้าด้วย
อ่ะกูมีเหรียญไอ้แบงค์กูมี
พี่กดหมัดก็ได้พี่กดหมัดพี่นับก่อนแต่พี่ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ
ไม่ผม คือผมให้แต้มให้พี่ได้ใจเฉยไม่มีอะไรหรอกพี่
ไม่
กดยังไงกดหมัดเหรอ
ภาพกูได้เลย
กดคำว่า
เอาใหม่ไหมพี่ เอาใหม่ไหม
นะ
กดหมัดแล้วก็กดไอ้ไฟ
เฮ้ยเอ้าพี่งอแงอะไรเนี่ย
ตรงกลาง หนึ่งสองสาม
กดแล้ว อ่ะ
ไม่
หนึ่งเหรียญนะ
เห็นเจอเลย ไม่เห็นเจอเลย
หนึ่งเหรียญนะนายแฟง
ใช่พี่ใช่ พี่กด
เนี่ยกดเข้ามาแล้ว
อ้าวพี่เจอใครอะ
เอากูเจอใครเลยเฮีย
เอาพี่ต่อย
แล้วเบ็ดยังไงอ่ะแล้วเบ็ดยังไงอ่ะ
ก็เดินไปที่ NPC เลย
กูเจอใครเนี่ยอาเธอร์นัทเนียเอากูเรียบร้อยแล้วไอ้สัส
อ่ะพี่สู้ๆนะพี่เจพี่ไหวพี่ไหว
ไอ้ อาเธอร์ดิ
เอามา cancel เป็น cancel
เออสวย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 เขาไอ้งั้นกดมีดไหมเผื่อพี่เจอคนอื่นพี่จะได้สู้ได้
หนึ่งสองสามอ่ะ
อ่ะกด
กูกดละหนึ่งเหรียญ
อ้าวไม่เห็นเจอเลยโอ้
กูเจอใครเนี่ยโคโดเรียบร้อยแล้วไอ้เหี้ยเต็ม TikTok มา อ่ะแล้วกูใช้อะไรไม่ได้เลยแบงค์กูหยิบอาวุธไม่ได้
ได้
อ๋อได้แล้วได้แล้ว
มันหยิบให้เอง
มา เอ้ย
พี่ไหว
เอ้ยเอ้ยอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
ผมไม่เคยเล่นแบบนี้เฮียไม่เคยเล่นเลย
มันอยู่ตรงช่อง
แย่ละ
ช่องปล่องอะพี่
เอ้ยเรากดได้
เฮ้ย
จบไปสัตว์
เฮ้ยใคร
ปะ
อาดอมอริส
เล่นกับใครอะ
พอพี่มีหนึ่งเหรียญใช่ไหม รอบหน้าพี่ก็จะกดได้ max สุดสองเหรียญพี่ต้อง trade แบบนั้นไปเรื่อยๆแต่ถ้าพี่มี100เหรียญใช่ไหมพี่เซิร์ฟพี่จะ trade กับผมแบบโคตรง่ายอ่ะทีละร้อยทีละร้อยอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
เมื่อไหร่เขากำลังเขาจะมาวะเนี่ย
อุ้ยได้ตั้ง5 เหรียญ
ฮะอ้าวพี่แสดงว่าพี่มีเยอะนี่พี่เซิร์ฟ
เออกูไม่รู้เอาเหรียญไปจากไหน
ถ้า on ตัวมันก็น่าจะได้แล้วเว้ย
ใช่เหรอโอ้ย เจอคนเดิมเลยว่ะ มันเวทมันต้องเท่าไหร่นะ100 เหรียญเหรอ
ร้อยเหรียญมือสังหาร
โอ้ยเฮียโปรปะแล้วกูเช่าโปรมาเล่นได้ปะ
ตาย
พี่ก็จะโดนเหมือนไอ้นั่นอ่ะ
เหมือนโดนเหมือนไอโดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วพี่เซิร์ฟเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเป็นด้วยเอ้ย
ไอ้น้อง อยากตบไอ้เหี้ยแฟงว่ะ
อ้ามามา
แค่เล่นบ่อยกว่าเท่านั้นเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่กดมาเลย
เออเจ๋วว่ะเหี้ยระบบโคตรเฟี้ยวเลย
อืม
ระบบเฟี้ยวจัดเลยนะ
มาพี่เซิร์ฟกดมาเลยพี่
มามา มาไหนอะ
โอ้เจอใครก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
เอากูเจอ
บารอน
กูเจอใครกูไม่รีเหรียญไปด้วยเดี๋ยวมึงหรอก100 เหรียญเลยไอ้เหี้ยกูมีตั้งตัว17 เหรียญเลยไอ้สัตว์
17เหรียญพี่ก็ bet หมดเลย ถ้าพี่ชนะพี่ก็ได้หมดอ่ะ คูณอ่ะ คูณสองอ่ะพี่
เฮ้ยมันอยู่ฝั่งนู้นเหรอวะ
เดี๋ยวผมเอาให้พี่เอาผมเอาเหรียญให้พี่
อ๋อแต่เหรียญมัน trade ไม่ได้ใช่ปะถ้าไม่มีก็เล่นไม่ได้
ใช่
ตัวยังนิ่มเลยอ่ะตัวกูเนี่ย
เออ
อุ้ย
ว่าจะหมัดกูสู้เขาไม่ได้ สนามดีกว่า
เอ้ยไม่น่าเคาน์เตอร์เลย เอ้ยโอ้
เลิกแดกก่อนไอ้เหี้ยมะ
เอ้ยเอ้ยอย่าแล้ว วิ่
6 เดือนแล้วรีเบิร์ทีวีเลิฟครับ
โอ้ย กูตายเลย เอียนึกว่าโอ้โหขาสั้น
ฮะ
ขยะ
บัฟด้วยนะ
อืม
สวยพี่เซิร์ก
อะไรกันละตึง
เฮ้ย
โอ้โหเย้เต้ออกไม่ทันเย้แพ้เลย
เหรียญพี่หมดเลยเหรอพี่เซิร์ก
ไม่เพียงไม่หมดเหลืออีกไหวแพ้เลยมึงอ่ะตกใจ
พี่เอาพี่รับเอา
รับเลยเอาไงเรื่องกูสู้กับมาก่อนเจอใครเนี่ย
อันนี้ไงพี่เซิร์กเนี่ย
มา
นี่พี่กดรับเลยพี่กดรับมันจะทั้งหมดที่มี
คืออะไรแล้วแล้วกูก็หมดตัวดิถ้ามึงแดกกูไอ้
นี่ไงผมก็กดไตพี่อยู่นี่ไง
อ๋อแล้วเหรียญนี่ไปจะไปขายได้ปะ
เห็นเขาขายกันนะแต่มันก็ต้องมีเหรียญมา trade
แล้วมันจะ trade ยังไง
ไม้หนึ่งว่ะ
ก็ต้องมีเหรียญมา trade ไงพี่ trade ก็กดพร้อมกันเนี่ย
จุกอย่ามา
สองเหรียญ
ใช่ก็คูณ2เป็น24ไงพี่
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปแก้มือก่อน เราตบกูเมื่อกี้
สวย
เฮ้ยกูเจอใครเดี๋ยวโอ้
หมุนมั่วเหรอ
โอ้ยยี่35เหรียญมันเอากูหมดตัวเลยแป้ง
เอาพี่ก็อยากกดรับดิพี่เซิร์กเอ้า
เอาทำไมอ่ะ
เอ้าก็ถ้ากดปฏิเสธมันก็จะเล่นแค่เหรียญเดียว
เอ้ย
ขยะ
พี่
ไอ้เหี้ยออน Leopard แพ้กูไอ้สัตว์
เออ
พี่ออนโคตรกากไอ้สัตว์
พี่ออน
หมุนมั่ว
เนี่ย
กูตีตัวปักดินเลยอ่ะตำแหน่ง
ออนไปเปิดไมค์มาคุยแล้ว
อุ้ยเหี้ยมันตายยากจังอ่ะ
ไปให้กำลังใจน้องอ้อนหน่อยได้ไหมครับทุกคนให้กำลังใจน้องอ้อนหน่อยได้ไหมบอกสู้ๆนะครับฝากบอก
เมื่อวานพี่ยังชมมันเล่นดีอยู่เลยไม่ใช่เหรอพี่
ไปให้กำลังใจน้องอ้อนหน่อยครับ
เฮ้ยแย่แล้วเออสวย
อย่าแพ้นะพี่เซิร์กอย่าแพ้นะพี่
เฮ้ย
แฟงขอทิกมาโคในเด็กแฟง
ได้ครับ
เฮ้ย
เอาละเป็นเรื่องอีกแล้ว
เฮ้ยเอ้ามาอยู่ฝั่งนี้เหรอวะ แย่แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่ตีจุกเอิร์กดังมากพี่ไอจุกเอิร์กอย่างดังอะพี่
เฮ้ยทำไมวะ
เฮ้ยเอา
แย่ละแย่ละ
วิ่งเป็นมาล่อเลย
ลุงมีแอนนี่เด็กไหมครับ
มาดิยังเลือดโหดอยู่ไอ้หนุ่ม
พี่ตีเขากอดอกโชว์ด้วยไอ้เหี้ย กอดเป็นเอ็มบัปเป้เลยไอ้เหี้ย
เรียบร้อย เย้ ไอ้เหี้ยเสือไม่ทิ้งลายนี่หว่า
โอ้ยอะไร
มา
มันเล่นไม่ได้ไอ้เหี้ยมีดอะตรงเนี้ย ไม้มันวิ่งเข้าหูว่ะ
โอ้ยตาย หลอก วิ่งไปไหน วิ่งไปไหน วิ่งไปไหน
ลุงตื่นเต้นมาเนี่ยมีนไม่ค่อยออกเลย
หลับดิ หลับดิ แชมป์เดอะวินเนอร์ไม้เชียงราย
อย่าบัฟพี่กู
แหละเนี่ย
ลุงครับ
เอาเรียกมา
มีแอน
เปิดก่อนด้วยไม่ต้องรอด้วยไม่ต้องรอด้วย
เอาใส่ตัวเลขมา
ลุงต้องเป็นคนเอาตัวเลขให้ผมนะครับ
มึงก็ใส่มาสิ162 518
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ518ครับ
541
541
612นะอ้อน612 518นะ ไอแฟง
612 518
541
162ป่ะพี่162ป่ะ
ลุงได้ปิดจอไหมครับ
ไม่ได้ปิด เอาปิดให้ก็ได้ ขายได้สักคนยัง
ใครเข้าไปนะ
ขายไปหลายคนแล้วครับลุง
เย้
อ่ะไอ้เหี้ยแล้วเงินคนคิดค้นน่ะไม่มีส่วนแบ่งเหรอคนคิดค้นนะเนี่ยคนคิดค้นมาโคแต่มึงคือกูเป็นคนสั่งมึงเป็นคนเขียนไอ้เหี้ยมึงไม่ให้คนที่แบบคิดเหรอไอ้แฟง โอ้เหี้ยเกิน
เอาลุงจะเอาเท่าไหร่ครับ
โอ้เหี้ยเกิน 20% เข้าไอ้เวท แค่นั้นแหละ
20% เข้าพี่เวท
ใช่
อะไรนะพี่เวทไม่เอา แฟงเอาไปเลยเอา
ใช่เหรอ
ไม่ยังไม่ได้เปิดไมค์เลยแฟง
โอ้ซุยกุย
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยสัตว์
ไอ้แบงค์มึงมีหมื่นเหรียญนี่มึงไม่ทำอะไรเลยนี่หว่านี่ใช่ปะมึงเล่นอย่างเดียวเลยปะ
รอ ตื่นมาซ้อมทุกเช้าอ่ะ
เดี๋ยวให้ไปเอาขนมมา
อย่าทำเหี้ย
รีบไง
อุ้ยกดคลิกแล้วมันไม่ได้วะเมื่อกี้
เฉ ยๆเล่นเฉยๆไอ้เฮียกูยังฟักไม้ไม่เสร็จเลยคุย
เฮ้ยมึงจะร้องอะไรอ่ะ
ไอ้กดยืนยันเบ็ดดีไอ้โด
ดูดิ
เหรียญเดียวนะกูมีเหรียญเดียว
ไม่รอ ไม่รออีกอโนหนึ่ง
พี่กดมาเถอะพี่เป๊ปพี่มีกี่เหรียญนะเดี๋ยวตายให้
กูมีเหรียญเดียว
ทั้งชีวิตพี่มีเหรียญเดียวเนี่ยนะ
เออกูไปแพ้ใครไม่รู้20เหรียญวันนั้น
ไม่ตาย
แต่มึงไม่ต้องยอมแพ้กูหรอกไอ้เหี้ยเอาจริงๆแล้วอ่ะ
ได้ยังแฟรงค์
ได้
ไม่อยาก
ชื่อมาโค
เล่นไม่เป็น
ลองเลยครับ
ชื่อมาโคอะไร
นี่ครับอันนี้ครับอันนี้
โอเคโอเค
เนี่ยโดเอ้ยน้องคือพี่ไม่อยากเอาจริงเว้ยโดคือถ้าพี่เอาจริงอ่ะ
เดี๋ยวผม
การเดิมพัน
ลุงออกเอดีเน็กด้วยนะครับ
อืมมา
โอเค
นี่แหละของแท้ วันเรื่องวันหนองกันได้สัตว์
ลุงปล่อยคีย์บอร์ดด้วยนะครับเวลาจะกด
ปล่อยหมดทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่ครับวิ่งออกแล้วก็ปล่อยคีย์บอร์ดแล้วก็กดครับ
นี่ไงอ่ะ
ฮะ
วิ่งออกปล่อยคีย์บอร์ด
คลิกซ้ายไงตีไงมึงงงอะไรพี่เป๊ป
นี่อะไรอ่ะไอ้เหี้ยมาริสัต
พี่เจ้าเหรียญไปเล่นต่อไหมผมจะได้ตายให้
ไม่ต้องมาทำสงสาร
โอ้เพราะว่ากูเขาใส่เบ็ดลุงเต็มที่เลยว่ะ
กลัวมึงตายจริงนะพี่เป๊ป
เฮ้ยกูตายโด
มุมร้อยมันอยู่ฝั่งนู้นนะครับลุง
ข่วยเอ้ยไอ้เหี้ย
ไหนมุมร้อยวะ
จังเยอะจังแยะไม่เจอมาตินลี
โอ้พี่ตีมันตินไม้ตึงมาก
วิ่งออกปล่อยแล้วกด
โอเคโอเคโอ้ยเฮียปั๊มยา
ก็อยากได้เหรียญวะ
ใจเย็นดิแฟงไอ้สัตว์ไม่ได้ปั๊มยา
เออครับ
ผมไม่อยู่อ่ะ มุมร้อยไหนวะ
พี่ยอมเอาเหรียญให้มึงน้องชาย
อ่ะไอ้เหี้ย กลัวยังหลอนเลยแฟง
ไม่หลอนนะลุงไม่หลอนลุงปล่อยไม่ทันนะครับลุงปล่อยแบบมือออกจากแป้นพิมพ์เลยอ่ะไม่ต้องกดอะไรสักอย่างวิ่งออกปุ๊บแล้วก็ปล่อย
น่ะมือออกแล้ว
ถามอยู่ไหนอ่ะ
มันไม่ใช่มุมร้อยครับลุง
อ๋อมุมร้อยอยู่นู่นตรงทาตาเท้าจะวิ่งไปมุมร้อย
ครับมันออกท่าให้ลุงอยู่นะครับ
วิ่งไงวะเนี่ยตอนนี้ไง เอามันปิดมุมร้อยอย่างเดียวเลยเดี๋ยวโดนวิ่งเดี๋ยว
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
มาเดสัตว์
<laughs> เห็นไหมครับเขาวิ่งอ้อมลุงอย่างเดียวอะครับ สวยครับลุง
ตู้ปันสุกพ่อมึงกับตู้ปันสุก ชาติหมา บอกมาได้คือตู้ปันสุก น้องกูไอ้สัตว์
สวยครับลุง
ได้อยู่แล้ว
สวยครับลุง เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วไงเป็นเรื่องแล้วไงเป็นเรื่องแล้วไง
เหลือแต้มเท่าไหร่เหลือ
เป็นเรื่องแล้วไง เป็นเรื่องแล้วไง
ไอ้นี่ลูกค้ามึงเหมือนกัน
เป็นเรื่องแล้วไง
ไอ้แฟรงค์
อันนี้
กูว่ามันก็กดบ่อยเหมือนกันนะ
เป็นเรื่องแล้วไง
ข่วยเอ้ยเย็ดแม่เหี้ย
ลุงมาชินทีหลังใช่ไหมครับลุงมาชินทีหลังใช่ไหม
ใช่ เหี้ยอย่างมันเลยว่ะมาโคอ่ะมันจริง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  โอ้ยเอาฝึกไอ้เหี้ย2 วิ
ใช่ครับมันก็ต้องเดินเป็นเหมือนกันครับ
ฝึกกันเหี้ยอะไรควรแล้วเหรอไอ้เหี้ย
ไอ้หรอมาโคคือแบบผิวจัดเลยเหรอพี่
มันต้องฝึก นั่นน่ะ ฝึกกับควยอะไรเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ ไอ้แฟงราคาเท่าไหร่
ราคา299ครับลุง
299วันนี้
ราคานี้ไป
วันนี้ถึง6 โมงเช้า200ตอนนี้นะ200ลด
200โอเคครับได้ครับ
20 บาทใส่โค้ดรีเบิร์ตเหลือ20 บาท
มาจากรีทีวีนะ
แต่คนรีเบิร์ต บอกว่ามาจาก
ไอ้มึงดึงไอ้ตีได้ดึงไอ้ดึงไอ้มารีหน่อยตอนหน่อย
อีหัว
ในทีเอสไม่มีนะพี่
มีตี JK ไงควาย
ตี
เฮ้ย
เป็นบรรดาไงวะ ปั๊บ เลือนโอ้ยมันไม่อีโมหนอ โอ้
นี่ไงผิวลาผิวไงผิวไง
โอ้ยแดนเลยหัว
ผมหาไม่เจอให้พี่ตี JK
มึงดูดีๆดิเป๊ปไอ้เหี้ยอย่างโง่ดิ
พี่ไม่มีจริงๆครับ
ถ้าวิ่งอ้อมมันจะออกท่าอื่นแน่นะครับลุงถ้าวิ่งอ้อมต้องวิ่งสิก
ตีหนึ่งแล้วอ่ะ
ดีๆก่อน
พี่
ว่าไง
ตีหนึ่งแล้วนะ โอ้ยหัวแดนเลย โอ้ย ไม่มีตายอ่ะไม่มีตายอ่ะออกเลย
เฮ้ย
ตัวแข็งมากตัวแข็งมาก ตัวแข็งมาก โอ้ยจะตาย ดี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  เออ ตึงตึงจัด เออ
โถ่เฮีย
ผมชอบมันเล่นยึดมุมกันนะครับลุง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูเห็นมีคุก ครับครับลุงไอ้หมึก ปกให้ลุงหน่อย
ปกหน่อย
ขอโทษนะครับลุงขอโทษนะครับ ขอโทษด้วยครับ
ครับลุงได้เพียครับ
เบื่อผมอยากเลิกเล่น FiveM แล้ว
ทำไมวะ
เจออะไรก็ไม่รู้เนี่ยไม่ใช่เด็กส่งอะไรมาให้ดูดราม่าอะไรเนี่ยผมแบบ
อ๋อล่าสุดเหรอ
ใช่ใช่ใช่ผมรับไม่ได้เนี่ยอยากเลิกเล่นแล้ว
พีแม่งอยู่ตั้งแต่4 ทุ่มอ่ะเลสเต็กจัดอ่ะ เฮ้ยฟังกูกันดิ
คิดอะไรก่อนจะทำดีกว่าไหมทำอย่างนี้ ตัดลง TikTok เลยเด้อ
โอ้ยนัวเนียเนียปลาจัดนัวเนียเนียปลาจัด
ทำอะไรคิดนิดนึง
เฮ้ยตอนมึงกู
ครับลุง
กูขาย macro เอาเปล่า
macro อะไรครับลุง
macro แทงไม่ต้องฝึกอ่ะ
มันมีด้วยเหรอวะ
มีเนี่ยมึงดู stream พี่ดิมึงดู stream พี่ดิ
มึงดูลุงพูดดิ
เนี่ยมึงดูดิมึงดู stream กูดิ
ไอ้ดีกว่า
ไอ้บูธใหม่อ่ะ
เนี่ยทำ macro ได้ด้วยเหรอ
เออ
เฮ้ย
เนี่ย
ไหนลุง
แค่วิ่งให้ถูก
เฮ้ย
เนี่ยแล้ววิ่งให้ถูก
เฮ้ย trick ใหม่เหรอ
โอ้ย
ไม่ trick ที่เขาฝึกกันไง
อ๋อก็ trick ใหม่
อันนี้ macro หรือว่า CMD ครับ
macro
<laughs>
โอ้
เฮ้ย
ช่องแชทลุงพิมพ์ตอดเบาตอดเบาตอดไม่เบาหรอก
ยิ่งดูยิ่งอยากได้ไอ้เหี้ย
หลังยัง
ลุงทำได้ไงอ่ะ
ให้แจ็คมันทำให้อ่ะไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลยอย่างเกรียนอ่ะ ไม่ต้องฝึกเหี้ยอะไรเลย พวกที่โกงอ่ะ
ฝึกแทบตายสุดท้ายแพ้ฝั่ง
ไอ้ภูมิปฏิลุงมันมาโคได้ด้วยเหรอ
ได้เนี่ยกูกดมาโคคลิกเดียวน่ะแต่ว่าเราต้องวิ่งไงเราต้องวิ่งไงเราต้องวิ่ง
เราต้องวิ่งออก
ผมไม่รู้ว่านี่ทุกทีกดอย่างเดียวผมกดอย่างเดียว
ไปโอ้โห
ติ๊กใหม่ไม่กดแบบต้อง
โดน
เนี่ย
ยังในช่ำจัด
ใช่ อันนี้ผมเอาออสตามานะลุง
โอเค
ครับครับไม่ได้เอาแข่งมา
ส่งเล่มให้หน่อยปอกโอเคเดี๋ยวพี่เข้า
มึงเอาให้ลุงหน่อย
โอเค
เจอกัน
เบาๆหน่อยนะบอกว่าตึงจัดเลยไม่ใช่หรอ
ครับลุง
ตึงจัดเลยไม่ใช่หรอวะ
มันก็ซ้อมกันทุกวันนะลุง
อันนี้คือสตาร์ไอ้นี่เลยใช่ปะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ40 คนครับลุง
พี่อย่างนี้เรารอซ้อมกับใครนี่
ตรงยังมึงตรงยัง
ตรงแล้วครับตรงแล้ว
ลุงเอาเปิดก็ได้นะเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันใครเข้ามามันก็โดนแบนอยู่แล้วมันไม่มีใครเข้ามาหรอกมันรู้เรื่องไม่ต้องปิดจอแล้วครับ
เสียไวลิสใช่ปะ
ใช่ครับเสียไวลิส มาก็หมึกมันมียศนายกนี่หรอ
ผมดูให้เข้ามาเลยครับ โอเคได้พี่คิง
เฮียโคตรมันเลยว่ะไม่อยากเลิกเลย เจอกันน้อง
ครับลุงครับ
ได้ละได้ดีละ
ผมเองพี่ตี
เดี๋ยวเฮียต้องอย่างนี้ดิเฮียเครื่องมือทุ่นแรงไอสัตว์ไอ้เฮียก็แตก เครื่องมือทุ่นแรงไอ้เฮียมันต้องแบบนี้เว้ยไอสัตว์ไม่ต้องฝึกแบบเฮียอะไรเสียเวลา ไอ้เฮียเสียเวลาทำหาแดก
ไม่ต้องเข้าห้องการเวลา
พี่ครับลุงจะยัดเข้าเมาส์อันเดียวยังไงครับ
อะไรนะไม่มันมีปุ่มหลายปุ่มกูมีคีย์บอร์ดปุ่ม6ปุ่มเคยมีอยู่ใช้ของเลเซอร์เมื่อก่อน6ปุ่มเลย1 2 3 4 5 6อ่ะ
ได้แทบทุกทิกแล้วนะครับลุง
เดี๋ยวกอนทุกทิกของมึงอ่ะเดินเดี๋ยวกดให้แม่งเดินเองด้วยไอ้เหี้ย จริงๆให้แม่งเดินเองด้วยไม่ต้องกดอะไรเลยกูแค่กดเลข1เลข2เลข3เลข4เลข5
ปุ่มเดียว auto ยาวเลยพี่
ไม่ได้ต้องเดินต้องวิ่ง
ไปถึงที่ไฟลงไปกด auto
มาซ้อมอันนี้เซตแข่งของเขาเลยนะ
เรามาโคครบยังเนี่ยเรามาโคครบยังเนี่ย ไอ้ชื่นใจเลยนะ
แรกเลยน้อง
อะไรนะครับ
ลุงได้ยินเสียงเด็กปะ
ไอ้หนู ไอ้หนูไอ้เด็กขี้ยไปไหนแล้วเนี่ย
ผมรักลุงแม็กนะครับอะไร
เรียกห้องมาแล้ว
ปิดจอ
อุ้ยตายเลย
เรียกห้องมาแล้วเพื่อน
เข้ามาแล้วห้องมาแล้ว ชิโร่ชิโร่เล่นปืนได้ปะ ชิโร่น้อง
ว้า
ชิโร่
ไอชิโร่อยู่ด้วยเหรอ
อยู่
อยู่ชิโร่อยู่
ชิโร่ ไปไหนแล้วเนี่ย